สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปืนนี้นะครับ Moon Cold Heart นะครับ เอ็ม หนึ่งสามสี่ นะครับอ่าสำหรับปืนนี้ <laughs> มีความสามารถพิเศษนะครับ คือกระสุนนะครับ หนึ่งหมื่น ลูกครับ จะเยอะไปไหน หนึ่งหมื่น ลูก เรามาดูคุณสมบัติพิเศษของปืนนี้นะครับทำลายเพิ่มนะครับ แล้วก็ยิงไวเพิ่มกระสุนไม่จำกัดอ่ากระสุนไม่จำกัดด้วย จริงหรือเปล่าเนี่ยกระสุนไม่จำกัด แล้วก็ปืนนี้จะมีความหนักนะครับอ่าจะทำให้เคลื่อนที่ช้าลงนะครับอ่าไปทดสอบเลยดีกว่า กระสุนไม่จำกัดจริงๆด้วยนะครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด แต่ว่าปืนนี้หนักมากนะครับ ผมบอกเลยนี่ผมเดินอยู่เนี่ยไม่ใช่คาน โคตรช้าเลยอะ ลองเปลี่ยนเป็นปืนอื่นนะครับ อืม เดินปกตินะครับ แต่พอปืนนี้ปุ๊บ อื้อหือ คิดว่าคานอยู่นะเนี่ย แต่มีข้อดีนะครับ ปืนนี้คือกระสุนแม่งไม่จำกัด แถมความแรงนี่แรงมากนะครับ ปืนก็ร้อนช้าด้วยนะครับ ดู ปกติปืนสามนัดคู่เนี่ย มันจะร้อนเร็วนะครับ แต่กระบอกนี้ร้อนช้ามากนะครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวผมเอาไปทดสอบมัมมี่ดีกว่าเนาะ ท่าทางจะเจ๋ง อ่า พอร้อนมันก็จะยิงไม่ได้นะครับ แต่ควันขึ้นอย่างนี้ ต้องรอให้มันเย็นๆหน่อยนะครับ นี่ขนาดอยู่ในหิมะเนี่ย <laughs> ปืนกระบอกนี้แอบตรงไหนดีเนี่ย แอบ จุด เอ ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า แอบตรงนี้ดีกว่า ใครเข้ามาเจอกระสุนไม่จำกัดครับ <laughs> มาเลย มัมมี่ ยิงรอเลยนะ <laughs> เอ้ย อยู่ในโรงดีกว่าไหม เออ อยู่ในโรงเจ๋งเอ้ย มัมมี่ เดี๋ยวช่วยยิง เดี๋ยวช่วยยิง กระสุนเราไม่จำกัดอยู่แล้ว ไปไป ลุมยิงมัน ลุมยิงมัน อย่าให้มันหนี อย่าให้มันหนี หนีไปละ ล่าล่ากระสุนเราไม่จำกัด ไม่ มัมมี่มีตัวเดียวนะครับ ไปไหนละ ฮ่า มัมมี่หาย ไม่ใช่มาข้างหลังแล้วนะ ตรงนี้เราโดดถึงไหมเนี่ย ฮึบ มาถึงด้วย มาแล้วมัมมี่ มัมมี่ ไปไหนละ ไปไหนละ หาย นั่นไง นั่นไง มัมมี่ เจอแล้ว เจอแล้ว เฮ้ย มา เอ้ย โอ้โหย อะไรเนี่ย โดนดิเพื่อน โดนสิเพื่อน โดน โดนสิเพื่อน เออ เฮ้ย นี่มันปืนเรานี่หว่า บังอาจขโมยปืนเรามานะ ขอคืน ขอคืน <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ รู้สึกปลอดภัยสุดละ มาเพื่อน โอเค เฮ้ย มีสัตว์เลี้ยงไอตัวนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย น่ารัก เหมือน เหมือนไอ้นี่เลย บอส บอสประตูผีสามอะ
ใครอยากรับต้องมาอุ้ยหอหอหอมาแล้ว
เรามามี่เข้ามาครับ ยิงรัวเลย ใครเข้ามาโดนแน่ กระสุนไม่จำกัดครับ <laughs> โดดยิงได้ด้วยเนี่ย <laughs> เฮ้ยนานอยู่นะกว่าจะร้อนเนี่ย นี่ผมกาดนานแล้วเนี่ยยังไม่ร้อนเลย มีเทคนิคนะครับถ้าเกิดปืนร้อนก็ทิ้งปืนเลยนะครับ เดี๋ยวผมรอให้ปืนร้อนก่อนนะครับนี่พอปืนร้อนก็ทิ้งปืนอย่างนี้ มันก็จะหายร้อนนะมันมีเยอะเอามีเยอะ ยิงมันยิงมัน ช่วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน มาดิเข้ามาดิ ปืนไม่มีวันร้อนหรอกเว้ย <laughs> ไหนมาจากข้างบนเหรอไม่กลัวหรอกเว้ย เข้ามาเอ็งเข้ามาเอ็งเข้ามา <laughs> กาดให้รู้กาดให้รู้ฤทธิ์ของปืนนี้เลย อะไรอะไรอยากลองอยากลองของครับเฮ้ยเพื่อน ตกใจหมดเลย ไงล่ะเฮ้ยปืนร้อนปืนร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน ว่าจะทิ้งปืนสั้น
คุณใจเดี๋ยวการให้นะคะคุณใจขา
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวการให้ค่ะ
แป๊บนึงทิ้งปืนก่อน
เดี๋ยวการให้นะคะเดี๋ยวการให้ค่ะ
ยิงมายิงมายิงมา
การให้ค่ะที่รัก คุณใจ
<laughs> มาเลยพวกมึงเข้ามาเลยขอแบบกาดแบบสะใจ ดูแต้มครับขึ้นรัวๆเลยสามห้าสามหกแล้วเนี่ย <laughs> สามเจ็ดครับ อืมตายไปดิ ใครอยากลองวิชาเข้ามาเลย <laughs> อยากทิ้งปืนก่อนทิ้งปืนก่อน โอเค มาใครอยากโดนอีกเข้ามาเข้ามาเข้ามา <laughs> กระสุนไม่จำกัดมันเกรียนอย่างนี้นี่เอง กาดไปเลยครับ ไงล่ะ ไงล่ะเพื่อน ใครอยากโดนอีกฮะ โดนไปดิ <laughs> เอา ไปด้านล่างได้ไงเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเกือบไปแล้ว ยิงมันยิงมัน เอาให้มันตายเอาให้มันตาย ไหวมันหนี เอาใหม่เอาใหม่มีตัวใหม่โอ้ยปืนร้อน ยิงใหม่ได้ปืนร้อนอ่ะไม่กลัวหรอก <laughs> ใครอยากเจอดีมาเลย กาดรัวๆครับ ไม่ต้องมาหรอกมัมมี่อ่ะ ตายอยู่ดีครับ <laughs> เอาเอาอยากเป็นมัมมี่ตอนจบเว้ย <laughs> โอ้โหสุดยอดโคตรมันเลย <laughs> แต้มห้าสิบห้าทีเดียว
โอ้โหพวกคุณใจร้ายจังเลยยิงฉันได้ไง
<laughs> ที่เดิมครับที่เดิม
มึงตอบกูไอ้สัตว์
<laughs> ใครอยากลองวิชาเข้ามาเลย
เราคือครัวบรรทมเราจะฆ่าหมดเลย
เฮ้ย มึงเป็นมัมมี่ไหม
ฆ่ามา
มึงเป็นมัมมี่ไหมเนี่ยมึงเป็นมัมมี่ไหมเนี่ยกูว่าแล้ว <laughs> เฮ้ยแล้วมึงอย่ายิงมาหากูดิไอ้หาไอ้เลว โหยอุตส่าห์ยิงมันถอยไปไอ้นี่ก็ยิงมันเข้ามาอีก
เต็มปะเนี่ยถามจริง
ไม่น่าเลย ตายตาย เฝ้าเฝ้าปืนไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมีคนขโมย <laughs> เออดีมากเพื่อนเฝ้าไว้ เปลี่ยนจุดดีกว่า
ผู้ชายเต็มร้อยด้วย
อยู่อยู่ในโรงดีกว่า
เกินร้อยด้วย
โรงนี้โรงนี้ โอเค
ถ้าไม่เกินร้อยก็บอกไม่ใช่ผู้ชายสิคะ
ผมเปิดไฟล่อเลยแล้วกัน ใครเข้ามาโดนยิงนะกระสุนไม่จำกัด มา ยิงยิงเป็นช่วงๆครับ เดี๋ยวมัมมี่แม่งเดินเข้ามาตกใจ ยิงยิงเป็นช่วงนี้ปืนจะไม่ร้อนครับ อืม อย่ากาดรัวเลยทีเดียว มัมมี่เริ่มเยอะแล้วครับ ใครเข้ามาเจอดีเจอดีบอกเลย ไหนมัมมี่มาสิ มาแล้ว มามาอยากเจอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เข้ามาเซ่ รออยู่นะ
ไอ้ที่หนึ่งมันใช้ปืนอะไรวะ
<laughs> ใครที่หนึ่งวะ กูนี่หว่า อยากรู้ต้องมาลองครับ ว่าเราใช้ปืนอะไร <laughs> ต้องพิมพ์ต้องพิมพ์บอกไหมเนี่ย บอกว่าโลง โลงเหงามาก โลงเหงามาก <laughs> มา เอ้ย <laughs> เขาบอกไปหามันหน่อย
ไอ้ที่หนึ่งอ่ะมันใช้ปืนอะไรวะ
เออ อยากรู้เข้ามา <laughs> ใช้ปืนอะไรวะ เฮ้ย ไม่มีคนเข้า เออ เข้ามาแล้ว เอ้ย อย่าหนีสิ <laughs> หนีเลยอะ โอ้ ส่งระเบิดไป ฮึบ ว้าว โดน โดน <laughs> ออกไปทักทายมันสิ มันพวนเอ้ย อ้า <laughs> ไอ้เลว โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ อยู่ในโรงดีกว่า เมื่อกี้โห ไม่น่า ไม่น่าโง่เลยเรา นั่นออกมาจากโรง โอเค ลง ลงใหม่ดีกว่า
เพิ่งรู้ว่าเนี่ย
ลงใหม่ดีกว่า โอเค เปิดไฟครับ กด F โอเค รอมันมีมา พ่นสเปรย์ด้วย ฟึบ มา ให้โรงมันมีสีสัน เป็นจุดสนใจครับ อ้าว เข้ามาอย่างนี้ก็โดนสิครับ อย่าหนี อย่าหนี โอ้ อะไรอ่ะ หนีเฉยเลย โห ไม่มี มัมมี่ไม่ มัมมี่ไม่ค่อยเยอะเลยอ่ะ ไม่สนุกเลย
อ้าวไอ้ชิบหายเอ้ย
อย่างนี้เราต้องไปเป็นมัมมี่ซะแล้ว <laughs> ใช่หรือเปล่า เฮ้ย มัมมี่ลาม เพน เพน เพนสิครับ เพนสิครับ เข้าลงเหมือนเดิม เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> อะไรมา ไม่อยากอยู่โรงละ ใครเป็นมัมมี่วะ เสียวจริงๆ ถอยก่อน แก๊งนี้ เดี๋ยวแก๊งนี้เป็นมัมมี่ เออ มี ไปเพื่อนเข้าไป เร็วๆเพื่อน เข้าไปสิ เพื่อน เร็วๆ เออ มาเด้ เข้ามาเซ่ ไปไหนละ ลงด้านล่างแล้วครับ ปล่อยมันไป มา เอ้ย โอ้โห ไม่ช่วยกูยิงอ่ะ เออ สมหน้า <laughs> ชิบหายแล้วไงแม่งได้ปืนผมไปแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยว มันได้ปืนผมไปแล้วอะ ต้องไปต้องไปฆ่ามันครับโอ้ มันยิงปืนรัวๆเลยครับ ไม่ไม่กล้าไปเลยอะ เอ้ยโดนดิเอ้ยเกือบโดนแล้วนิดเดียว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยโอ้โหติดเลยโดนยิงที <laughs> ตายครับตายอย่างนี้ไปบนหอดีกว่ารอบนี้ <laughs> คงจะรอดนะใครบังอาจแซงที่หนึ่งเนี่ย บังอาจมาก เฮ้ยเราเป็นมัมมี่อ่ะ ถอยเร็วถอยเร็วเราเป็นมัมมี่เพื่อน เราเป็นมัมมี่เพื่อน <laughs> บอกแล้วนะ บอกแล้วนะโดดไปไหนนี่ หนีไปไหนเฮ้ย บังอาจแทงสวนบังอาจแทงสวน เดี๋ยวเดี๋ยวขอฆ่าก่อน ขอฆ่าก่อนเดี๋ยวค่อยคิดบัญชี กลับมาอีกนี่เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ อยู่ไหน เดี๋ยวบนหอค่อยเอาเลย เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทำอะไรอยู่ เอาเพื่อนถอยไปดิ ถอย นี่ไงเจอแล้ว หวัดดีครับ ดักเลย น่าจะอยู่บนหอแล้วผมว่าละไปวิ่งขึ้นไป โอ้อาวุธครบมือเลยครับ จะรอดไหมเนี่ย ฮึบฮึบหลบก่อน นั่นแน่นั่นแน่เฮือโอ้โหโอ้โหเฮือเฮือเอามันเพื่อนเอามันโอเค โอเคโอ้โหมีไฟด้วย ผมเป็นคนมีไฟครับ เข้าไปเร็ว เอาเฮือ เฮ้ยมีคนโดดมีคนโดด มีคนโดดว่ะ ไม่เนียนนะครับไม่เนียนนะครับ มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาอย่างไวเลย อ่ามัมมี่ชนะผมวิ่งตบเลยอะรอบเมื่อกี้อยู่คนแรกนี่แหละปลอดภัยสุดแล้ว ใครเข้ามา เป็นมัมมี่ใช่ไหม ใช่ไหมตอบสิ ไม่น่าจะใช่นะครับ ใครเป็นมัมมี่ใครเป็นมัมมี่ ไม่มีโอเคสบายใจ ต้องเอามันให้ตายเว้ยยิงไปเลยเพื่อน กาดไปเลยครับ ยิงมันยิงมันอย่า ยิงมันยิงมันยิงมัน อ้าวชิบหายปืนร้อน ทิ้งก่อนทิ้งก่อน เอ้ยมัมมี่มาแล้วยิงยิง เอาให้แม่งตายครับยิงเลยครับยิงเลย มองไม่เห็นเลยอะโดดยิงก็ได้ กาดรัวๆครับกาดรัวๆตายดิตายดิตายดิ <laughs> ใกล้แล้วครับใกล้แล้วปืนใกล้จะร้อนแล้ว ไอ้อย่ามาเนียน ทิ้งก่อน ยิงครับยิงรัวๆแต้มขึ้นรัวๆครับวางปืนแป๊บเฮ้ยแม่งเข้ามาใกล้เกินไปแล้ว ใกล้เกินไปแล้ว อย่าเห็นนะเห็นชื่อบนหัวนะอย่ามาเนียน กาดเข้าไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยไอหมอนี่จะปาระเบิดเอ้ยดีนะแม่งปาพลาด ไม่งั้นแม่งร่วงกันหมดแน่ สาดต่อไปครับสาดต่อไป ยิงเรื่อยๆอย่าหยุด <laughs> ห้ามหยุดครับห้ามหยุดกระสุนไม่จำกัด ไงล่ะ เข้ามาเซ่เข้ามาเซ่ แต้มขึ้นไวมากครับมันไปร้อนอีกละ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ตกลงไม่มีใครตายเลยใช่ไหมเออพูดถึงก็ตายทันที ผมยิงตั้งเยอะนะครับ ด้านล่างเดินกวนตีนมากครับ อ้าว ยิงยิงปั๊มด้านล่างครับ ขี้เกียจยิงด้านบนละ โอเคหมด เวลาหมดครับ ปืนสีแดงลูกเท่าไหร่อ่ะ <laughs> บอกไปประประมาณสองแสน <laughs> ลูกไม่จำกัดมีคนบอกให้แล้วนะ อยู่ด้วยสิเพื่อน ไปบน ไปบนหอดีกว่า ใครมาใครเป็นมัมมี่เปล่าเนี่ย ขึ้นมา ปืนรอรับแกอยู่เพื่อน <laughs> หนีไม่พ้นแล้วล่ะเพื่อน ไม่พ้นแล้วล่ะเพื่อนเอาให้ตายเว้ย โอ้ เฮ้ย ชิบหายละ อ๋อมีเพื่อนมีเพื่อนช่วยอยู่นะครับ สาดมันให้ตาย เอามันให้ตาย ตายสิตายสิ ตาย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 ไปแล้วหนึ่งยังเหลืออีกศพสงสัยอยากโดนครับ วิ่งมาขนาดนี้ต้องตายแล้วต้องตายแล้วล่ะเพื่อน ต้องตายแล้วล่ะเพื่อน ใครเข้ามาใครเข้ามาโดนใครเข้ามาโดน ปืนจะร้อนนะปืนจะร้อน ยิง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 ทีทีไปก่อนนะครับ อืมมา ใครเข้ามาโดนหมด โดนโดนอย่าอย่าอย่าเข้ามา <laughs> โอ้ยเยอะไปแล้วเพื่อนเพื่อนอย่าถอยช่วยกันยิงเพื่อน ปืนเราร้อนมากปืนเราร้อนหนักมากเพื่อน จะอุ้ยโอ้ยโดนปาระเบิด <laughs> เพื่อนช่วยกันก่อนสิเพื่อนหนีไปไหน เดี๋ยวเราเฮ้ยอย่าเยอะ เรายิงไม่ถูกอย่าเยอะอย่าเยอะ เฮ้ยปืนร้อนแล้วเนี่ยอ่ะเข้ามาเยอะ อย่าเยอะ <laughs> ปืนร้อนปืนร้อน ปืนร้อนปืนร้อนแป๊บนึงเพื่อนให้ปืนหายร้อนก่อน เฮ้ยอย่าเข้ามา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 เดินถอยหลังเรื่อยๆครับ เอ้ยโอ้โหโดนแล้วครับเพื่อนมันหายไปไหนวะ เอาเรือเราคนเดียวนี่ว่ะ <laughs> ว่ากันทำไมมันมีแม่งเยอะจังวะ โอ้โหเมื่อกี้โอ้ยแต้มขึ้นมาร้อยห้าสิบแล้วครับ เมื่อกี้ผมยิงรัวๆไปหน่อยครับปืนมันเลยร้อนไป ไปบนหอดีวะมัมมี่มาแล้ว มัมมี่มาแล้วโอ้ยเพื่อนช่วยหน่อยครับโอเคเพื่อนมีน้ำใจมาก เพื่อนถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน ขอตั้งหลักก่อน มา ตั้งหลักได้แล้วเว้ย เข้ามา เข้ามาเซ เข้ามาเซ เอาให้ตายเฮ้ย เอามันให้ตายเอามันให้ตาย เอามันให้ตายเอามันให้ตาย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  ตายดีอย่างเงี้ย เออเรียบร้อยครับร่างหาย เฮ้ยเฮ้ยอย่าขโมย แค่ทิ้งโยเฉยๆ เฮ้ยมัมมี่ลามมัมมี่ลามมัมมี่ลามมันมายังไงเนี่ยเพื่อนถอยเพื่อน ถอยยาวๆถอยยาวๆขอตั้งหลักก่อน เพื่อนยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิงเพื่อนช่วยกันยิงเพื่อนเออดีมากดีงามเกือบตาย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวปืนร้อนเดี๋ยวปืนร้อนผมไม่ได้ว่ะไอ้นี่แม่งเดินเข้ามาเรื่อยๆเลย ถอยก่อนครับถอยก่อน เฮ้ย เฮ้ยเกือบเกือบเกือบไม่เกือบแล้วจังหวะนี้ไม่เกือบแล้วปืนแม่งเดินช้ามากครับ บอกเลย เฮ้ย เดี๋ยวปืนร้อนปืนร้อนถอยก่อน ปืนผมร้อนปืนผมร้อน เฮ้ย ให้ปืนหายร้อนก่อนครับ เฮ้ยช่วยเพื่อนยิง อยากอยากลองเหรอ อยากลองเลย โอเคเพื่อนยิงมัน ยิงด้วยโคนอ้าวได้ยิงนัดเดียว <laughs> มัมมี่ไปไหนมัมมี่ไปไหน อยู่นี่นี่เองหมดใกล้หมดเวลาแล้วล่ะ ใกล้หมดเวลาแล้วล่ะ <laughs> รอดครับรอดอีกแล้วไปแอบในโรงกันมา ใครอยากลองเข้ามาครับ ผมยิงอย่างนี้เรื่อยๆแหละ เดี๋ยวมัมมี่วิ่งเข้ามาผมสะดุ้ง <laughs> มัมมี่มาแล้วนะครับ เข้ามาเซ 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 ไอ้มัมมี่เข้ามาเซ เข้ามาเด้ยเข้ามาเข้ามา รอเองเข้ามาอยู่นุ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา <laughs> เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว เข้ามาแล้วเออมึงโดนมึงตายมึงตาย <laughs> ใครเข้ามาตายอ่ะเข้ามาตายอ่ะบอกเลย บอกเลย <laughs> เข้ามาเข้ามาเองเข้ามาเองเข้ามา ทำไมมันถอยได้วะ แหมปืนร้อนแป๊บนึง รอก่อนรออยู่รออยู่รอเองอยู่ <laughs> ตาย
แปดจุดเก้าไม่ใช่เหรอ
เข้ามาอีกสิเข้ามาอีกสิ เองอยากตายใช่ไหม เอ้ยโอ้ยโอ้โห ไม่น่าเลย ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't.